สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี รถแห่ลำเพิ่นเตยเสด็จ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์โอเต้ยเสด็จลำเพลิน Official ครับ มาหอดแล้วพี่น้องโอ้ยเห็นหอดพี่น้องจ้ะเนาะมาแล้วพี่น้องมาหอดโดมหอดบ้านใหญ่สาวหน่อยแล้วครับพี่น้องหอดบ้านพักสาวหน่อยแล้วหอดบ้านแพงเฮาแล้วครับ มา พอดีซ้อฝากของมา มาลงนี่ สวัสดีครับแม่วานสวัสดีคร
สัดีค่ะ
บ
มาแล้วบ่มาจากกรุงเทพบ่
แม่นครับ เพิ่นฝากของมาเพิ่นฟังความไว้บ่
บ่เพิ่นฝากของมาบ่
ครับ
ฝากที่ไหนมา
ไอ้ บ่มาดเอาไปส่งคำผุนมาซั่น
บ่โอ้
บ่ได้เว้าบ่ได้เว้าเว้ากับบ่ขนนกขนนก
เดี๋ยวขนนกขนนกแม่นอยู่ดอก
อืม
เขาบอกจะขนนกว่า
เอา แอดมินไหนข้าวเนี่ยสิบยกมันเหลืออีกสองถุง
อือฮึ บ่ โอ้ได้อีกสองถุงบ่
แม่นบังบ่เอามือออก นี่เออ
อืม เหลือสองถุง
ครับ เฮ้ยมันมีสองถุงแล้วถุงนึง สองถุง
ดีแหละเนาะที่มันมีผู้มาเนาะเราได้ฝากมานำ
โอ้ยพี่น้อง เอฟ ซี แห่งบอกให้ไปหมอชิดสองตัวอยู่
<laughs> คือบ่ไป
ไปดีแล้วเอาของมาส่งเพิ่น
<laughs> ว่า
คิดฮอดโดมน้ำละ
ว่า
ครับ
เป็นจั่งใดไปอยู่ทางพู้นฝนตกห่ำบ่มื้อคืน
บ่เมื่อคืนบ่ทำแม่
เอ้า
เงียบกิ๊บ บ่มีฝนเลยเมื่อคืน
บ่บ่มีฝน
ตกมายังเป็นน้อยหนึ่ง
แต่คณะใหญ่มีฝนบ่
อันนั้นยังไง
เอ้า คณะนั้นแหม คณะใหญ่นั่นล่ะวงใหญ่นั่นแหมมีฝนบ่
บ่มีก็ยังว่าของผมเข้าไปวงใหญ่ได้ล่ะ
บ่บ่มีฝนโอ๊ยคือดีแท้เอ้ย
เออ มันจะมีจังได ผมก็มาแต่วงใหญ่เนาะแม่ก็ได้
ว่าว่าตั้งแต่ฝนตกติ
จะบอกได้อยู่บ้านผู้เดียว
ก็อยู่บ้านก็ผู้เดียวติ
เอาแม่บ้านเด้ไปบ้านเด้
<laughs> ฮะ แม่บ้านเลาเมือบ้าน
เอาลำแพนเด้ลำแพน
อยู่บ้านเบิดอยู่บ้านเบิด
โอ้เอาไปเลี้ยงอยู่บ้านพุ่นเด้
เออ
เอาบ้านผู้เดียว
แม่นมื้อคืนห้าทุ่มหกห้าทุ่มเลยนะเป็นแล้วเพิ่นเปิดวงอันฝนตกจากลงมาก็เลยว่าแต่มันตกห่ำคือกันว่ามันเห็นฝนตกมื้อคืนว่าเป็นฝนตกห่ำคือกัน
อืม อืม หรือพุ่นบ่ตกบ่ตกบ่ตกแม่บ่ตกเมื่อคืนบ่ตก
<laughs> บ่เออดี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  พอมื้อคืนเนี่ยพอห้าทุ่มตกว่าซั่น
จัดคนหลายอยู่ได้ล่ะ อืม
อยู่นี่ล่ะ มันก็เลยอันว่าเพิ่นละ บัดนี้เพิ่นกำลังอันนี้ว่ามันฝนตก
อืมครับครับครับ
ก็เลยปิดเครื่องมิดซีรีส์
อืมอืม
มันอยู่พุ่นอันคนหลายแฮงอะดิ
หลายครับหลาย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 
จึงว่า
ผมก็อยากไปอยู่แต่ว่าโอ้ย
แฮงย้านฝนตกค่ำว่าซั่น
ทั้งคิดฮอดโดมทั้งคิดฮอดบ้าน <laughs> เอามาทายอยู่โดมเนี่ย
นี่แหละ มันบ่มีผู้อยู่มาโดมเป็นหมู่อยู่โดมนี่ล่ะ
เอาผมสิมาเป็นหมู่ดอกไม่ยากแม่ไม่ยากผู้รับเหมาไม่ได้เข้าติเพิ่นคือว่าสิสั่ง อันนั้นแล้ว
ผู้รับเหมาตายอีก
ก็เจ๊เล็กเด้แล้วไม่ได้เข้าติ
แล้วว่าสินี่ล่ะสิ้นเดือนนี่ล่ะว่าเข้ามาเนี่ย
อ๋อ ว่าสิเขาว่าสิมาสร้างห้องซ่อมอยู่นี่ตัว ไป ย่างเบิ่ง สวัสดีชาวโลก เงียบสงัดเลยครับ ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย อัปเดตอาคารซ้อมลำครับพี่น้องยังฉาบแล้วงานก็ยังซ้ำเก่าเนี่ยละ ให้พี่น้องเบิ้งเอาครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ้งครับผม ผมก็มองด้วยตาเปล่ากับว่าซ้ำเก่าแหละครับพี่น้องตั้งแต่ก่อนลงไปกรุงเทพก็ได้ เอาผ่านกันว่าอัปเดตเท่ากับผ่าน อาจารย์อำนวยอยู่บ้านวะนอ อาจารย์ อาจารย์อำนวย จุงกระจุงกระ ทำอะไร เฮ็ดหยังเฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยัง เดี๋ยวอยู่ในคลิปอยู่เลยบ่ทันได้อยากย่างเข้าไป เฮ็ดงานอยู่ติ อ่ะเดี๋ยวย่างมาไหมสั่น เงียบสงัดพี่น้องอยู่โดมโอ้ย ข้อยก็สิคิดฮอดพี่น้องทางกรุงเทพกรุงไทยทางระยองทางชลบุรีแท้เนาะบัดนี้เนาะ อัปเดตภายในโดมครับ มีผู้ใดอยู่บ่เนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วบ่มีคนอยู่ซ้ำมิดอิงติ่งปลาลิงตกสางวะ มิดซีรีเลยไม่มีใครอยู่เลย มีแต่รถแห่ลำเพลินลำแพนจอดอยู่ครับแล้วก็รถทีมงานครับ อืม บัดนี้ขอยสิอัปเดตยังให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ อ่านเข้าไปแล้ว ข้อยก็บ่มีแนวทายแล้วอยู่ผู้เดียวเว้ย อืม เอา ถ่ายบรรยากาศทางในนี่ละ รถอีพ่อแหลมครับรถบังไฟ ยังอยู่คือเก่า อืมรถกำนันแหลมครับ บ่เป็นรถราษฎรเด้พี่น้องบ่แม่นรถราษฎรเด้ กำนันแหลมหมดแล้ว วันที่หกนี้รถแห่ก็มีงานที่ร้านเฮียตุ้ยครับท่าพระ ใช้รถแห่หน่วยที่สองแต่ว่า นักดนตรีหน่วยที่หนึ่งครับผม รถแห่ลำเพน มันคือเป็นสีเงียบเงียบบัดที่นี้ หางานต่อไปว่าสิย้ายทางเดี๋ยวจังมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดมื้อใดก็ รอชม รอติดตามครับ เดินวนเดินดูเดินชมรอบๆ เงียบสงัดครับพี่น้อง โอ้น้ำล้นสาแสดงว่าฝนตกแห้งเลย น้ำล้นสาแล้ว ปิ่มปิ่มล้นมาแล้ว เดี๋ยว ไปอัปเดตต้นทุเรียนหมอนทองกันครับพี่น้อง หลังจากฝนตกหนักมา ยังแข็งแรงทนทานคือเก่าบ่ โอ้ตกตม อ๋อน้ำล้น มันจะท่วมต้นบักทุเรียนเลยต้นนี้ไหม อ่าสวยงามพี่น้องสวยงาม เออได้อยู่ในโฮมดีดีว่ะ สุดยอดสุดยอดครับ หนึ่งต้นผ่านไปอีกหนึ่งต้นครับ นี่ สวยงาม ฝากไปความไปถึงเท่างอกับอาจารย์การใช้ครับต้นบักทุเรียนยังอยู่ดีอยู่เด้อ ครับแข็งแรงดี มาหอดบ้านมาหอดจอดถึงแล้วพี่น้องโอ้ยบ่มีหมูแล้วข่อยบ้านนี้เหงาแล้วเหงาแล้ว คิดฮอดหมู่ทั้งควงใหญ่แท้ อาจารย์การใช้ก็ส่วนอยู่ พัทยาแล้วจังเมื่อพัทยาแล้วจังเมื่อไปก่อนไปก่อนมันซั่น เฮ็ดได้สัก มันขึ้นฮอดบ้านนำขึ้นฮอดโดมนำหรอวะ เอาถ่ายคลิปฝากพี่ฝากน้องครับแจ้งข่าวพี่น้องผมมาฮอดแล้วเด้อบ่ได้ไปไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแล้วพี่น้องก็มียังมียังยังมีช่องทางการติดตามหลายช่องอยู่บ่เป็นหยังครับหน้างาน สาวน้อยเพชรบ้านแพงของเฮาครับ ถ่ายคลิปฝากไปเพียงแค่นี้ครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตาม ครับผมสวัสดีครับ